งามเลยพี่น้องตัวนี้
ชิว
อู้นี่อันหนึ่งอยู่พุ่นน่ะอู้มันนี่ได้หลายเลยพี่น้องนี่เลยครับเวลาถึกฝนเลยครับเขาก็สิโอ่งหลายนะ
ไหน
อ่ะสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ กับมื้อนี้ก็สิมาเก็บไอ้ดอกกระเจียวแม่นบ่ฮะ แม่นบ่ <laughs> นี่ครับเด้อพี่น้องเบิ่งชุดเลยครับ <laughs> ชุดลายดอกเลยครับตอนรับไอ้เทศกาลสงกรานต์เลยเด้อพี่น้องเลยครับมูดเด้งเลยครับ
ฮะ
กับส่วนอุปกรณ์ที่ใส่ก็นี่ครับมีมีดได้พี่น้องมีดนี่ก็เอามาไว้ตัดดอกเลยครับดอกกระเจียวอะ ครับส่วนอันนี้ก็กระตาเลยครับ นี่ในห้องก็เอาใบสักเลยเด้อพี่น้องมาห้อง อ่ะ ครับเมื่อวานนี้ฝนตกเด้อพี่น้องตกแห้งเติมแล้วอ้วน
แม่น
เอ้
ลมนำ
ลมถึงลมถึงฝนเลยครับน่าสิเป็นใน
คุณแล้วบทตัว
พายุเลยครับ แต่ว่าพอดอกกระเจียวถึงฝนเลยครับเขากลับบ้านเลยเด้อพี่น้องอะมา พูด
โลมานะพี่
ไปจิ้มก่อนแล้วเด้อนี่มาจิ้มไกลๆกันก่อนนี่
เนี่ยต้นหน่อย
อ่ะเดี๋ยวงัดเด้อพี่น้อง
นี่ว่านะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยว
ออกจากสวนแตงโมเลยครับมาเข้าสวนดอกกระเจียวเด้อพี่น้องสวนปลานี่เลยครับ
เดี๋ยว นี่เมื่อไร
เอาเลย
เบิ่งเงาไหมอ้วน
เออ อืม
อืมนี่
มันจะมา
ขายต้นละสองบาทไหมอ้วน
แม่น
นี่ครับขายต้นละสองบาทได้ครับ ไหน รับได้ปะ นี่ครับเวลาไอ้ คือฝนนี่ดอกเขางามได้พี่น้องมันสิบ่ค่อยเหี่ยวนะ เอ้ยไหนน้องพี่อ้วนเฮ็ดได้เบิ่ง มา หาอยู่เบิ่งอยู่ทางไหน
คุยตัวนั้นแดงๆ
ไหน
นี่นี่
ไป
เห็นไหม
เออพี่อ้วนเนี่ยบ่เห็นว่ะ ดูบ่ทันบ้านเลยพี่น้องนี่
อะไรกันหนึ่ง
งามๆเลยเด้ครับ ตัวนี้ ดูอ้วนนี้อันหนึ่งกำลังขึ้นอ้วน
อืม
โอ้ตัวนี้ดอกใหญ่เด้ครับ
คุณตัวกำลังเขียว
นี่ครับ งามเองนะพี่น้อง ดอกตุ้มครับตัวนี้เฮ้ยดอกตุ้มไหมหรอ
<laughs>
เออน่าสิดอกตุ้มมาได้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันบาน
คุณตัวกำลังเขียวๆ นะ เห็นไหม
หัวหน้าบ่นี่
นี่ไอ้
เขียวเป็นเขียว
เออตัวนี้เอาอยู่วะ
เหยียบตัน
อู้หมดแดงคุณเลย
เหยียบบนนั้นนั่นแหละ
เออ
ไปมาสอยหางหมดแดงวะ
ให้มีคนมาเอาอยู่แล้วนะ โอ้ตายแล้วพี่อ้วนซาเลี้ยงไว้
เน่แล้วห่างหนึ่ง
ไม่เอาลูกบูดแดง
งามเลยพี่น้อง ฝนตกบ่แห้งเลยว่ะ <laughs> ซุ่มแต่ข้างหน้านะ
อืม
โอ้ตายตาย
ข้างล่างแกน
เออ นี่เลยครับดอกงามๆเลยพี่น้องแต่ว่าสดดีดอกมื้อนี้นี่ครับเวลาเขาถึกฝนเขาก็สิขึ้นจังซี่ได้เด้อพี่น้อง
เมื่อกี้ดินเต็มดอกกระเจียวแล้วนั่น
เออ
ดูดอกคูเลยตัวนี้ ครับ สำหรับไอ้ดอกกระเจียวนี่เมนูไอ้ต้องผัดใส่ไข่มดแดงแล้วเนาะอ้วน
เจียวน้ำพริก
เอ้ยแล้วก็เจียวน้ำพริกเจียวป่นด้วยพี่น้องข้าวทาครับ ให้เพื่อนซ้ำให้เบิ่ง <laughs> โอ้คุดคือคุดมันเลยนะนี่ฮะ อู้ใหญ่แฮงตัวนี้
ว่าบ่โกยหาลังอัน
ไหน ไปออกไปทางพุ่น
ละอันมันอันนี้ไหม
นี่ <laughs> ปาดเบิ่งว่าตัวนี้แม่ <laughs> ใหญ่เองเลยพี่น้อง นี่เลยครับ ขาใหญ่ๆอวบๆเลยครับ อู้เบิ่งบ้านเต็มเลย ฮะเฮ้ย แม่ บ้านเต็มเลยแม่เบิ่ง อ่ะเดี๋ยวเอาไปขายให้เพิ่นเลยเนาะ ครับเดี๋ยวมื้อนี้นี่ตัดขายได้พี่น้องขายดอกละสองบาทด้วยเนาะ
บัน
นะ ตัดงามเลยพี่น้องตัวนี้ ดูงามคักเลยหน่อย อู้บ้านหลายแห้งอ้วน อ้วน บ้านเต็มเลย นี่ครับงามเลยเลยพี่น้อง ครับถ้าพี่น้องชอบก็อย่าลืมเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับถ้าชอบก็อย่าลืมเลยครับกดติดตามนะครับช่องครัวบ้านผมเลยครับ จะสามารถติดตามผมได้อีกหนึ่งช่องทางเลยครับ ทางเว็บเพจเลยครับเพจในครัวบ้านผมแม่นบ่วัน
แม่น
สองพ่อลูกหาปลาได้ไหมน้องสามารถเข้าไปติดตามได้เลยพี่น้องอีกหนึ่งช่องทาง แต่ว่ามื้อนี้ก็อยู่ในสวนป่านี่เลยครับ
ทุกงานไหม
คุณ
ครับมีคนสั่งเลยครับ เราไปขายให้เพิ่นยี่สิบบาทด้วยนะอ้วน นะ
แม่น
เดี๋ยวจัดไปเลยครับ
เพิ่นอยาก
อืม อาจจะมีคนซื้อได้พี่น้องผมขายหมดซุอย่างเลย <laughs> พอแต่มีคนซื้อแหละ บ่ว่าแต่หยังดอก เฮ็ดได้แล้วก็ต้องขายเด้อพี่น้อง ฮะได้จากงานโอ้ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ไหน
<laughs> เออ โอ้นี่เห็นเนาะ งามคัก มาทางนี้เห็นไหมนี่บานเต็มเลยนี่
มีเรื่องดู
ว่าได้
ฮะ เออนี่อ้วนเดี๋ยวก่อน อ้วนตาบ่ค่อยดีเลยเด้
ผลว่าหน่วยแดงเต็มเลย
ลืม ลืมแม่ลืมแม่
งามเลยพี่น้อง อ้วๆเลย ตัวนี้กำลังขึ้นเอาไว้ก่อน
เอาไว้ให้มันแดง
ครับตัวนี้กำลังขึ้นเลยพี่น้อง
อุ้ยมีมีเหยียบเกือบ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
โอ้ตัวนั้นคือตาดีเถอะอ้วน
หุ่นดอกกระตา
อาดงามเองเลยพี่น้องตัวนี้
เฮ้ย
คนนั้นเอาแต่ดอกใหญ่ๆเลยวะ
เอออีเลียแต่ดอกงาม
เป็นเอาไปเห็นหนังขายนะ
นั่นแหม
ๆนี่เด้คนหน่อยๆ
เฮ้ย อ๋อ ครับตัวนี้ดอกคูด้วยพี่น้องครับ ว่าท่านบ้านครับถ้าบ้านเขาสิมีไอ้ขาวๆเลยครับออกมา
ยังตูมก็มีเนาะ
อืม ตัดเลยแหละเพราะว่าแหงตึกฝนนี่เขาแหงแต่สิเกิดเรื่อยๆเลยเด้อพี่น้อง
เฮ้
อยู่โอเคแล้วนะให้มาเบิ่งเบิ่ง
กำลังขึ้นเต็มเลยอ้วน
ไปเหยียบมันเหยียบเหยียบเหยียบ
เพราะว่าโอเคแล้ว ไหนหันมาเบิ่งแหน่
เฮ้ยปาด <laughs> คือบ่มีขา
เออ
ขาด่วนนะ
ขาล้วน
โอ้
คือว่าเอาขามานำอะ
โอ้นี่อ้วนนี่มาให้เพิ่นเบิ่ง อู้งามคักเลยพี่น้องตัวนี้ นี่เลยอ้วนสู้ให้เพิ่นเบิ่งไกลๆในไทยแบบนอนๆต่ำๆน่ะงามเองเลยพี่น้องเลย
เอ้ยวันสอย
อือ คักเลยนี่แต่แต่รุ่นนี้ห้องเนาะ ครับกำลังตุ้มๆได้พี่น้องตัวนี้นี่ นี่ เอองามคักเลยครับนี่ เจียว
เหยียบ
คุณหลัง
ตัวนี้สงสัยบ้านก่อนฝนน่ะ ไม่ค่อยสดเลย
มาเบิ่งเสือยะอันโตดอกหน่อย
ต่อไปไปอ่อนสิซื้อเสืออะไรกับสางมาปล่อยใช่นี่
ฮะ
เริ่มสิซื้อเสือ
ทำไม
อู้อ้วน
เฝ้าสวน
ให้มันมาเฝ้าสวนน่ะ เฝ้าสวนเฝ้าเป็ดไปอ้วน
เอาแขมานำไว้เฝ้าป่า
เปรี้ยว
อืออย่างแท้
งามคักเลยพี่น้อง
วันเอาสั่งไว้มันนำเด้อ
เออ สิขี่บ่
ที ไปสั่งหน่อยก็สั่งได้ที
ซื้อช้างต้องมีรถสิบล้อเดะ
เฮ้ยอีอ้วนเหยียบแล้วนั่นอู้งามแฮงอ้วนตัวนั้นสองดอกเลย
ไหน
<laughs> ครับกำลังขึ้นหลายเลยพี่น้องกับตัวบ่ทันขึ้นก็หลายเด้อพี่น้อง นี่
มันจะเอาอ้อยมาให้ช้างนำ
เอ้ย
ชื่ออ้อยมาให้ช้างอ้อยชื่อ
เอองามคักเลยพี่น้อง
อู้ตัดหากออก
โอ้หัก
เอาใหม่
เอาให้มันขึ้นไหมเนาะ อ่ะ
หุ่นเหลือหนึ่ง
จิ้มลึกเอาโพดได้ทั้งหากมานำ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเหนื่อย
ครับตัวนี้ก็เป็นต้นมันเลยเด้อพี่น้องนี่หมู่ใดที่ซับก่อนนี่ครับต้นเขาก็ขึ้นเลย เดี๋ยวสิเพาะขายอยู่ดอกเนาะอ้วน
เพิ่นถามมาอยู่
อืม ครับต้นกำลังขึ้นเด้อพี่น้อง
มันแยกได้หลายแรงเลย
เบิ่งมันจับเนี่ย พี่เบิ่งมันจับ
ไหน
ฝั่งนี้คือเป็นใบเบิดแล้ววะ
เออ ฮะมันออกคนดิ
อุ้ยหมดแดง
อู้ยาวแฮงตัวนี้ฮะ
หาไก่ เบิ่งขาด่วน
ไหนไหนไหนเบิ่งก่อนยกยก
เอ้ย ขาด่วนนะ
ขาด่วนมัน
เห็นคนขาด่วนนะ
นี่เหยียบ
อ่ะตัวนี้งามเลยพี่น้อง สองดอกเลย นี่แหละตัวนี้ ครับตัวนี้ต้นเขาก็ขึ้นแล้วแต่ว่าดอกก็ออกคือเก่าเลยเด้อพี่น้อง มันสิออกจนว่าฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดน่ะดอกกระเจียวน่ะ
เห็นบ่
แต่ว่ามันสิออกบ่หลายคือจังหน้านี้น่ะ เพราะว่าหน้านี้ฝนมันลงมันก็ออกดีน่ะ หน้าฝนมันออกจนแบบแต่ว่ามันก็มีน่ะแต่ว่ามันห่างน่ะมันบ่คือหน้านี้น่ะ นี่ครับ ไหนโอ้
ด่วนด่วนด่วน
คุณพาใจดอกนี้
งามเลยพี่น้อง
ไว้คนอื่นแหน่
ขายาวครับ
นี่ตัวนี้
บ่ถาไปอ้วนเลยนะ
มาหมา
เดี๋ยวเอาก้อนมันดีกว่ามา มาเอาก้อนมันอู้นี่ดอกหนึ่งอยู่หุ่น
จองไว้จองไว้
ครับดอกหนึ่งอยู่นี่ได้พี่น้อง
นี่ดอก แล้วให้ก้นออกให้มันเบิดก่อนตัดซาออกให้มัน
อ๋อตัดออกให้มันหมดเลย
เอาลึกๆแหน่
ครับงามเลยพี่น้องตัวนี้
ชิว
วัว
กูฝ่าวให้ก่อน
ฮะ
อย่าละอ้วนซาเบิดก่อนกูฝ่าวให้
นี่
จงไหน
หุ่นอีกดอกหนึงอยู่หุ่นหุ่นเห็นบ่
ลูกพี่มาเอาเหรอพี่
รออยู่คนเดี๋ยวไปไป
เดี๋ยวแป๊บนึงไปซะนะ
ต่อซับได้อ้วน
ตำรวจ
โอ้งามคักเลยพี่น้อง กระเจียวปลาเลยครับตัวนี้ แต่ว่าใหญ่เขามาอยู่ในสวนเลยพี่น้อง <laughs> อื่นกระเจียวปลาคือเก่าเลย หอมมากแล้วอ้วนตัวนี้
อ๋อ
เรื่องสองดอก
นี่ครับ
ขา
หอมหอมเลยพี่น้องพี่น้องก็คือสิฮู้ดอกว่าดอกกระเจียวมันหอมจังใดนะ
ขาด้วยกับพี่
กินสดก็ได้แม่นบ่
บ่บ่มัก
ขาด่วน
นี่สองดอกบาจุงอ่ะ
กินแห้ง
ไหน
แม่นบ่กินสดมันกินแห้ง
ขาด่วน
นี่ว่าจะมี
ไหน
ได้
ไหนมันมาให้ดูหน่อยเร็วเอาให้กล้องดูก่อนเร็ว
นี่กำลังออก
สวยไหม ฮะ
โอ้ขาดู
นี่เลยครับน้องฟุกขุดได้พี่น้อง
ย้าน ย้านเขาเอาก่อนเนาะ
<laughs> นี่ครับคนขาด่วน <laughs> ครับตัวนี้สีดอกเลยพี่น้องนี่เห็นไหม งาม ไหน เดี๋ยวไปวันนี้เฮ็ดให้เบิ่งอ่ะเบิ่งเด้อ
นี่
ส่วนที่ซับให้เบิ่งนี่เวลาเสะนี่เสะจังซี่
ซื้อเหยียบ
ดูนี่
ปึ๊บ ปึ๊บ
ฮะ
ช่วงไหนหน่อยเลยเหรอ
แนมแนมแนมนี่เวลาเสะนี่เสะอ่ะปาดเบิ่ง ปาดเบิ่งปาดลงต่ำๆนี่เอาเอานิ้วจิ้มไปพี่เทงลงลึกๆเออ
มือเขาหน่อยเนาะ
ปาดใส่เงามันเลยนี่เห็นไหมนี่เออ อ่านั่นละอ่ะเอาออกมา เออ เออเอา
ซื้อมุ่นเนี่ยขนาดนั้น
เออ <laughs> นี่นี่นี่เบิ้งนี่นี่ว่าพี่วันตัดนี่เห็นไหมนี่เห็นมือยังสีเอา
ก้นกับปูบ่นี่
เอาดึง เออเห็นไหมนี่ อ่ะตัดเบิ้งเบิ้ง ตัดเออตัดเลยนี่ตัดมงนี่นี่
เขาอยากเดินลึกๆ
ตัด ตัด มีดมันบ่เข้าคือจังได
หืมคันบาดมือนี่เลือด
ฮะ บ่ เข้าบ่ ไหนพี่วันตัดให้นี่ เอา
ไหนโชว์แหน่เพิ่นว่ามักมักอะตุกอะ
เออ เออนี่อะเคาะขี้ดินออกก่อนเคาะแบบเอามีดตีเออตีเออนั่นละเอาใส่ ปึ๊บนั่นละอันนี้อีกนั่นนึงนี่อ่ะตัดเลย
สองอันนะ
นั่นสองเหยียบซะเนาะ
ไหน
ถ้าผุน
นี่เลยอ่ะ
บ่แม่นนั่นจะเหยียบเลยนั่น
ไปเอาตะพุ่น พุ่นนี่อันนึงโปกไว้นั่นไหนนี่
บ่มือมันน่ะแหม
มันหลีแม่นบ่
นั่นนั่นนั่นขวบไปหยัง
เฮ้ย วิธีเปิดออกได้ไปวันสิบอกนี่วิธีเปิดครับเปิดยังซี่ เออ
คันเนียมพอยิน
อ่ะมานั่งหน้าพี่มานั่งหน้าพี่
เออ
เนี่ย
เออ ตัวนี้ดอกตุ้มเลยครับ นี่สวยงามเลยพี่น้อง
มันขยันแต่เขาเย่ง
อ้วนเหยียบซะเนาะไว้อยู่บนใดล่ะ
นี่เลย
บ่มันมีอีกบ่แม่นนะ
สีเขียว
โอ้พูนพูนบ่ล่ะตุกนะ
ไหน
นี่บ่อนไก่บูดนี่น่ะ
นี่นะเอ้ยดิ
เฮ็ดเต้นนั่นเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ด
เดี๋ยวต่อไปก็คือสิได้เก็บเห็ดเลยครับเพราะเชื่อเห็ดอยู่ในนี้นี่หลายนะอ้วน
เจ้าสิเกิดตอนใด
เกิด ใบใหม่มันเริ่มทับถมมาหลาย
เห็นบ่นี่
เออนี่ได้เห็ดนี่เห็นน
เฮ็ดอิหยัง
จัก
เฮ็ดโคน
เขา
ฮะ
เกิดเลย
เขา
อู้นี่อันหนึ่งอยู่พุ่นน่ะอู้มันนี่ได้หลายเลยพี่น้องนี่เลยครับเวลาถึกฝนเลยครับเขาก็สิโอ่งหลายนะ
ปืน
ไหน
ลุกไวๆนี้
นะ
งานลงไปลึกๆมันลึกบ่นั่นแล้วก็ได้ด่วนอีก
อู้ขาขึ้นมา
ว่าไปงานให้มันไป
อ้วนกำลังเริ่มขึ้นกับหลายด้วยนี่อ้วน
ไป
ให้ว่างานเร็ว
มา
มือมาเอานี่นะค่ะ ตาเลย
อ้วนเคลียร์ให้มันไปมันบ่ได้ง่ายดอก
ครับส่วนมากเขากำลังขึ้นเลยเด้พี่น้อง เฮ้ยได้บ่ไหนเบิ่งสิงัดเบิ่ง
ตาเลย อ้าวหมดทาง
นี่ อ่ะเบิ่งเด้อนี่ อ่ะดึง ปึ๊บเออให้กล้องเพิ่นเบิ่งก่อนเอาให้กล้องเบิ่งก่อน
โชว์
เพราะว่าชอบ
เบิ่งก่อนนะยิ้มเนาะ
ชอบแห้ง
เออดอกใหญ่ๆเลยเนาะเอออย่าเอามือไปเฮ็ดมีดไปเฮ็ดจังสั่นมันสิเข่าได้นั่น อ่ะเอามาว่างเออ
เขานางเหนียวเนาะเขานางเหนียว
เออ ไอ้พี่อ้วนนี่พาเขาไปตัดในป่า
หนังเหนียวเด้อก็ได้หยิบ
ไอ้ยุงมันหาม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นเลยด้วยพี่น้องนะ เดี๋ยวเอาไว้ตัดมือหลังเลย ครับ
เบิดยัง
พูนอีกดอกนึงว่าพาตุกไปตัดเร็ว
นะ
มือเลยเออ
เอาตัด
ครับถ้าชอบก็ฝากพี่น้องเลยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เท่านี้เลยครับนี่ ในสวนเลยพี่น้องมันก็ทยอยกันออกเลยครับเดี๋ยวอีกสองสามมือก็สิพามาเลาะเบิ่งอีกครับ ได้คืออยู่เนาะวันนี้เนาะ
คือ
หลายโกเหมือนนั้นอยู่ดอกอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปได้พี่น้องครับสวัสดีครับ
เกิดอะไรแล้ว